ติดตามพื้นที่ฝนวันนี้ และแนวโน้มฝน 7 วันข้างหน้า
ก่อนไปติดตามรับชมรายละเอียด ขอขอบคุณกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ กดกระดิ่ง ให้กับช่องและคลิปของเรา อีกทั้งยังช่วยกดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆ กราบขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ 13 สิงหาคม 2565 มาพบกับเตือนภัยพยากรณ์อากาศ คลิปนี้ขอพาทุกท่านไปติดตามพื้นที่ฝนฟ้าคะนองในวันนี้ ซึ่งหลังจากพายุมู่หลานได้อ่อนกำลังลง จะยังคงส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยหรือไม่ อีกทั้งร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศอีก 7 วันข้างหน้า ในช่วงวันที่ 13-15 สิงหาคม 2565 ร่องมรสุมที่พาดผ่านเมียนมาตอนบน และลาวตอนบน และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังอ่อนลง ทำให้ประเทศไทยมีฝนลดลง ส่งผลทำให้วันนี้มีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก เลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครราชสีมา บุรีรัมย์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา ในบริเวณภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง จะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบน คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง คลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง 1-2 เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 16-18 สิงหาคม 2565 ร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อน โดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ข้อควรระวัง ในวันที่ 16-18 สิงหาคม 2565 ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ควรระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิป และร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เตือนภัยพยากรณ์อากาศ สวัสดีค่ะ